สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อนี้นะครับ A เป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม จนถึง K K เป็นจำนวนเต็มบวก B จาก A ไป A โดยที่มีเงื่อนไขว่านี้เป็นแบบนี้ K มีค่าเท่าใด จำนวนสมาชิก โอ้ อันนี้ค่อนข้างใจร้ายนิดหนึ่งครับ หาจำนวนสมาชิกนี่นะครับ มัน มันต้องไล่นะครับ ต้องไล่ เอาเรามาดูมีกี่กรณี เราก็เอาตรงนี้มาคิดนะครับ ตรงเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราก็จัดจัดรูปตรงนี้ก่อนนะครับ กรณีย้าย A มานะครับ กรณี A น้อยกว่า B นะครับ กรณี A น้อยกว่า B ก็มาไล่ดูนะครับว่าจะมีสมาชิกกี่ตัว ก็ไล่ไป A น้อยกว่า B แสดงว่าเริ่มที่อะไรครับ A ก็หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ ต่อไปอีกครับ เอา หนึ่ง สาม สอง สาม อ่า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม อ่ะ ต่อไปหนึ่งมั่งครับ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ นะครับ ก็สุดอยู่แค่ตรงนี้ ต่อไป หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แต่เรา เอ๊ะ มันมีจุดสังเกตแล้ว มันเริ่มแล้ว ไอ้นี้มีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัว ไอ้นี้มีสอง ไอ้นี้มีสาม อ่ะ แสดงว่าไอ้นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตันแล้ว สี่ แสดงว่าคร่าวๆ อ่ะ ท้ายนี้เป็นหนึ่ง หก แสดงว่าจะต้องมีห้าตัวแน่ๆ อ้าว ท้ายนี้เริ่มที่หนึ่ง เจ็ด นะครับ ไอ้นี้ก็จะต้องมีหกตัวแน่ๆ มีหกตัวแน่ๆ นะครับ เราเริ่มรู้ เห็นแพทเทิร์นแล้ว เอาละ เขาอยากรู้สมาชิกทั้งหมดใช่ไหม เราก็ต้องจับ จับทางนี้บวกกัน อ่ะ แต่ทีนี้เรามาเริ่มดูตรงนี้ เอาลองดูก่อนว่าจริงไหม หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สาม เอ้ย สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด อ่า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า จริงนะครับ อ่า จริงนะครับ พอจริงปุ๊บ อ่า ต่อไปก็ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ไอ้กรณีนี้ กรณีนี้ปุ๊บ มันเริ่มเป็นหนึ่งเป็นแปดปุ๊บ กรณีนี้ก็คือย้ายมา B เป็นไง B น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด บวกกับ A นะครับ อ้าวล่ะ อ้าว เจ็ด บวก A B คือแปดนะครับ ไอ้นี้คือ B เลขแปด B คือเลขแปด A เป็นเลขหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่ เป็นไหม ถ้า ถ้า A เป็นหนึ่ง เห็นไหม ถ้า A เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ด ได้แปด อ้าว มันจะเป็นกรณีนี้นะครับ เป็นหนึ่ง แปด เอา หนึ่ง แปด ก็ ไล่ไปเลยครับ สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด ได้ได้สูงสุดแค่นี้เอานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ามีเจ็ดเห็นไหมครับมันจะเริ่มมาแล้ว นี่กรณีนี้นะครับ อ้าว คู่กันแบบนี้อ้าวต่อไป กรณีไอ้นี่เป็นสองมั่ง A เป็นสอง A เป็นสองก็เริ่มที่ สอง สอง สองบวกเจ็ดได้เก้ามันก็เริ่มไปอย่างนี้ สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าจนถึงแปด เก้า จนถึงแปด เก้านะครับ อ่ะ จากสอง มา มาแปดก็มีกี่ตัวครับสองมาถึงแปด ก็มีเจ็ดตัวอ่าเจ็ดตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ามีเจ็ดตัว อ่ากรณีเป็นสามบ้างครับสามก็ต้องมาเป็นสาม เก้าอ่าสาม เก้าจนถึง อ่า สาม เก้า สาม เก้าก็จนถึงแปด เก้า จนถึงแปด เก้า สอง เก้า สอง เก้าอ๋อไม่ใช่ อันนี้กรณีนี้สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้าอ่าโอเค อ่า ต่อไปกรณีไอ้นี้เป็น สาม สามอันนี้ก็จะต้องเป็นสิบ เอ๊ะมีความรู้สึกว่าเริ่มจับได้แล้ว สาม เป็นสี่ต่อสี่สิบ สี่ ห้า สิบ แสดงว่าตรงนี้จนถึงเอ่อ อันนี้ก็ต้องเป็นเก้ากับสิบแบบนี้นะครับ อ่ะได้เจ็ดโอเคเริ่มซ้ำแล้วครับตรงนี้ จากนี้จนถึง K นะครับ จนถึง K นะครับ จนถึง K เนี่ยมันจะซ้ำนะครับ ซ้ำเจ็ดตัวนะครับ อ้าวแต่เขาบอกว่าจำนวนทั้งหมดมันคือหนึ่ง เจ็ดร้อยสิบสี่อ่าเจ็ดร้อยสิบสี่เท่ากับมันเหมือนสมการเส้นตรงเนาะไอ้นี้บวกกันสิบวกกัน อ้าวเข้าสูตรเลยก็ได้นะครับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งนะครับหรือบวกกันง่ายๆเลยสิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับอ้าวยี่สิบเอ็ดอันนี้เหมือนค่าคงที่นะครับยี่สิบเอ็ดบวกกับ k มี มีเอ่อ มีเจ็ดตัวเนาะแสดงว่า k ลบเจ็ด ตัวละเจ็ดนะครับอันนี้คือตัวละเจ็ดอ่าอันนี้ก็เป็น k ลบเจ็ดแบบนี้นะครับ k ลบเจ็ดตัวละเจ็ดเอาเราแก้สมการหา k เลยครับ เอาย้ายยี่สิบเอ็ดมาลบเลย ลบยี่สิบเอ็ดอ่าอันนี้ได้สาม ได้ ได้ ได้เก้าได้หกนะครับเท่ากับ เจ็ด K ลบเจ็ดเอาหาร เจ็ด เก้า หกสิบสาม หกสิบสามเหลือ หก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด K ลบเจ็ดเอาไปหนึ่งศูนย์หกครับ K เท่ากับหนึ่งศูนย์หก ข้อนี้ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็เอาหนึ่ง หนึ่งข้อนะครับอ่าขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ